สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมาดู teaser ลางสังหรณ์อันแรกจ้า <laughs> ตอมอรีแอค แก ลางสังหรณ์น่ะหรือว่า The Sign เนี่ยที่เป็นซีรีส์วายเรื่องที่กำลังจะมาของ Idol Factory เป็นเรื่องที่ตอมอเนี่ยรอคอยมากจริงๆ เพราะตอมอเห็นมาตั้งแต่วันที่แบบเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร Embryo ส่วนวันนี้ได้เติบโตมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใกล้คลอดแล้วนะครับผมสำหรับ The Sign หรือว่าลางสังหรณ์นะครับผมวันนี้เราก็อยากจะดู teaser อันหนึ่งอันแรก Official อันแรกอันหนึ่งที่เขาลงมานะครับผมเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค Idol Factory
พวกคุณกำลังจะเข้าสู่การฝึกนรก หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ
ชั่วโมงต่อจากนี้
้ โหหน่วยซิล
เราจะฝึกกันอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพัก ทราบ
โอ้ เออเอาเรื่องนะ ว้าว อุ้ยอะไรอ่ะ
พยา
เวียตกน้ำ อุ้ย
พยา ช่วยด้วย
ต่อไปนี้ มึงห้ามห่างจากกูเด็ดขาด มึงต้องอยู่ข้างๆกู
ว้า ว
เพราะมึงเป็นของกู
อุ้ยมีสักด้วยเหรอพี่บิลลี่อ่ะ อ้าวแค่นี้เหรอ แรงมาก แรงมากมัน มันเร็วเกินไปอ่ะทุกคืนวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่อง สาม เอช ดี หรือแอปพลิเคชัน สาม plus และเราชมย้อนหลังแบบ uncut ได้ทาง Idol Factory YouTube เย้ขอบคุณ Idol Factory ที่ลง YouTube นะครับผมขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากๆนะครับเริ่มตอนแรกวันที่ยี่สิบห้านะจ๊ะเออรู้สึกรัก Idol Fact เลยอะลง YouTube Love you สบุสบุมากนะครับผมแกเอาจริงก็คือ มันแป๊บเดียวเกินอะดูแล้วเหมือนเป็น teaser ที่บอกบอกเกี่ยวกับว่าตัวละครหลักของเรื่องเนี่ยเป็น
พวกคุณกำลังจะเข้าสู่การฝึกนรก
เขาเรียกหน่วยซิลเหรอเป็นแบบที่ต้องอยู่กับน้ำอะเนาะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงต่อจากนี้
เนี่ยมีความดำนงดำน้ำหัวปักวิทะเลแกโอ้ย
เราจะ ฝึกกันอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพัก ทราบ
เนี่ยก็มีการฝึกเป็นทหงทหารแบกเรือเนี่ยนักเรียนนายร้อยอะไรเออนักเรียนนักเรียนนักเรียนทหารเรืออะไรอย่างงี้ปะ อืมแล้วก็มีการฝึกมีการฝึกในห้องน้ำอะไรอย่างงี้นะผมซึ่งก็ฉากนี้เป็นฉากที่น่าดูนะฉากหนึ่งเพราะตอมอรู้สึกว่าใช้ ซี จี เยอะมากนะครับผม <laughs> Oh my gosh อุ้ยฉากอุ้ยฉากสวยมากเลยอ่ะ ว้าว ว้าว ฉันเห็นอย่างนี้แล้วฉันกลัว ฉันเป็นโรคกลัวน้ำลึก <laughs> แล้วก็มีการแบบฝึกจนจมน้ำอะไรอย่างงี้ปะโอ้ย นี่แล้วก็มีการช่วยเหลือกันโอ้ยอุ้ยมันคนละชุดนี่ แกมันคนละชุดกับที่จมเมื่อกี้ อันนี้มันเป็นชุดเสื้อแขนสั้น แต่ชุดนี้มันคือชุดเสื้อแขนยาวนะเฮ้ยคนละชุดแสดงว่าคนละไทม์ไลน์อุ้ยเออฉากร้องไห้นี้เบบเล่นดีแต่ฉากสวยมากเลยอ่ะสีสวยเขาเขาทำสีสวยมากเลย
ต่อไปนี้
แกนี่ฉันไม่ไหวอะ
มึงห้ามห่างจากกูเด็ดขาด
แก
มึงต้องอยู่
โอ้ยพี่เหนือเป็นไป
ข้างๆกู
โอ้พี่เหนือสักหลังด้วยอ่ะ
เพราะมึงเป็นของกู
Oh my god อัดคัดขนาดไหนเนี่ยอยากรู้แล้วฉันเกลียดไฟฉันเกลียดไฟก็วันนี้แหละลางสังหรณ์ <laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ React Teaser อันหนึ่งอันแรกของ Idol Factory กับเรื่องลางสังหรณ์นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะอินไปกับการ React ของตอมอละกันเพราะเรารู้สึกว่าเราเราคาดหวังเราตั้งตารอสำหรับเรื่องนี้จริงๆเราอยากให้เรื่องนี้แบบแมสพอได้ข่าวมาว่า ซี จี จบมาก ซี จี เขาตั้งใจมากทุกคนอาจจะได้เปิดโลกของการดู ซี จี แบบยุคใหม่สมัยใหม่คนไทยคนแรกว่า <laughs> บอกเลยว่าน่าจะไม่ทำให้เราเสียใจนะครับผมก็ฝากด้วยนะผมสำหรับ The Sign ลางสังหรณ์นะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมตอมอรีแอค ลางสังหรณ์น่าจะมีไหมนะอยากให้มีไหมคอมเมนต์นะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้วอันยอง